สวัสดีค่ะ มาพบกับเจ๊ก๊อฟและคลิปวิดีโอแนะนำเกมมือถือนะคะ วันนี้ก็มากับเกมดาบมังกรหยก 3D นั่นเอง เอ๊ะ มันเป็น 3D นี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า ต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ VR หรือเปล่า ก็คือเกมนี้นี่
หยินทดแทนหยาง หยางแปรผันมาเป็นหยิน
ฮะหยินทดแทนหยาง หยางแปรผันมาเป็นหยิน เอาท่าทางน่าจะมีการหัก เขาเรียกว่าอะไรนะ หักมุมกันหรือเปล่าของหนังนะ ของเกมนะ จะมีการหักมุมของเกมกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน คือเจ้เนี่ย ได้ไปเห็นเกมนี้มาค่ะ ก็รู้สึกว่า เออ มันน่าเล่นแฮะ เป็นเกมแบบ ภาพสวยอะ 3D ภาพสวยมากเลย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกมมือถือด้วย ก็เลยว่าน้องๆก็น่าจะสนใจแบบเจ้กัน ก็คือเล่น PC กันมาเยอะแล้ว ก็ลองมาเล่นมือถือกันดูบ้างดีกว่านะ ไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ มาถึงเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ย คือ <laughs> ตรงนี้เป็นชื่อแน่นอน นั่นจริงด้วย คุณเจ๊มัน คือตั้งเองได้ไหมอะ ถังตัวช่วย ชื่อจะน่ารักไปไหน เฉินอสูร หัวสาวโหด เอ นี่ไม่น่า <laughs> นี่ไม่น่าจะใช่ ชื่อจีนแล้วนะ สจวตตัวช่วย เซนน้องเป็ด หลูเรียกหญิง ถ้าจะไม่น่าใช่ชื่อแล้วปะ คือเราจะทำยังไงให้ได้ชื่อ เดี๋ยว อ๋อ เอาเป็นชื่อนี้เลย ชื่อ jcoppy นะคะ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าเกมกันไปนะคะ เจ้ขออนุญาตพูดถึงเกมตัวนี้ก่อนนะว่ามันคือเกมอะไร เกมตัวนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ คือถ้าน้องๆแบบว่า เอ้ย ผมมี Android ผมเล่นได้ไหม หรือว่าผมมี iOS ผมเล่นได้ไหม ก็ได้ทั้ง2อันเลยนะนะคะ ดูจากรูปภาพแล้วก็น่าจะทราบกันว่าเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นกำลังภายในของจีนอะสู้กันอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็เป็นเกมแนว MMORPG คือเหมือนกับเป็นเดินเก็บเวลหรือว่าอะไรอย่างนี้ต่อสู้เป็นแมปเป็นแมปไปเนาะ เกมนี้สร้างมาจากนวนิยายของกิมย้งนั่นเองค่ะ เจก็ไปหาข้อมูลมาให้เนาะ เรื่องราวการต่อสู้ของยุทธภพหลายสำนักค่ะ เคยดูปะ ดาบมังกรหยกก็รุ่นพ่ออะ หนังเรื่องพ่อเลย คืออ้างอิงมาจากนิยาย แล้วก็คือมีวิชาหลายสำนัก ก็คือใครอยากจะเรียนเป็นแบบเนี่ย ดูจากบูตึง เส้าหลิน เหม่งก้า ง้อใบ อย่างที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆใช่ปะวัดเส้าหลิน จั่วจั่วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ก็คือเลือกเรียนได้ แล้วแต่เลยว่าใจแบบอยากเหาะเหินเดินอากาศยังไง เหมือนตอนเด็กๆที่แบบเคยเล่นกันอ่ะ เจ๊ก็เคยเล่นเป็นหลวงจีนนะ หลวงจีนวัดเส้าหลินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวเกมเนี่ยจะถอดแบบสร้างเหมือนกับอยู่ในโลกของยุทธภพเลยแต่ดีอย่างคือไม่ใช่ภาษาจีนภาษาจีนเราก็เล่นไม่ได้อยู่แล้วอย่างที่รู้ก็คือเราเนาะคนไทยแต่ภาษาจีนก็คือน่าจะเป็นภาษาที่ยากภาษาหนึ่งเหมือนกันก็จะเป็นภาษาไทยนั่นเองนะคะ
หยินทดแทนหยาง หยางแปลผันมาเป็นหยิน
นั่นน่ะตามที่เขาพูดเลยแล้วก็คือช่วยให้เข้าถึงเรื่องราวได้ก็มันก็มีหลายธาตุเนาะธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำธาตุอะไรก็เอาเป็นว่า คร่าวๆก็คือเป็นเกม MMORPG ที่ดึงเอามาจากนวนิยายของ กิมย้งนั่นเองเป็นยังไงกันก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าก็เข้ามาในตัวเกมเลยค่ะบูตึงอย่างที่เจ๊กดไปเนี่ยตัวช่วยสายกลาง น่าจะเป็นกลางๆ damage ได้ดีวิชาค่ายที่ทำให้ มิตรศัตรู แกร่งขึ้นยอดเอ็นกระดูกเดินลมปราณแล้วก็ ช่วยได้แล้วก็ลุกได้ ดูจาก ไอ้ตรงห้าเหลี่ยมข้างล่างนี่น่าจะเป็น คล้ายๆ strategy ของเขานะคะมี damage เยอะโหเจ้านี้ damage เยอะนะความเคลื่อนไหวเนี่ยช้า ควบคุมได้ความอึดเนี่ยก็ไม่มากแต่ว่าก็พอยังโอเค ไหนเราลองมาดูกันซิอันนี้บูตึงแล้วค่ะนี่เส้าหลิน
ไร้ตน ไร้รูป ไร้ความต้องการ ไร้สิ่งปรารถนา
แอบเสียงเหมือนน้องชายตัวเองก็เลยงงๆเอ๊เสียงน้องหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะนี่คือเส้าหลินค่ะอาชีพก็สายกลางการป้องกันสูงดูจาก การป้องกันแล้ว ความอึดนั่นเองความป้องกันเนาะการป้องกันสูงเนี่ยคือความอึดควบคุมแรง มีโล่คุ้มกายท่าทางน่าจะเป็นสายแทง นะปลิดความชั่วร้ายด้วยความโหดมาพร้อมคุณธรรมและร่างกายที่แข็งแกร่งอ๋อ คืออันไอข้างบนที่เป็นตัวหนังสือก็คือน่าจะเป็นคำบรรยายของแบบว่าเหมือนกับ description เนาะของตัวละคร ก็เจ้านี้ก็ damage แรงเหมือนกันค่ะอึดเยอะความอึดนี่น่าจะแต่เคลื่อนไหวน่าจะช้าน่าจะเป็นตัวแทงอะตัวเนี้ย เรามาดูกันต่อดีกว่า
อันชีวิตมนุษย์โลกนั้นแสนยาก ต้องลำบากตรากตรำทนกันไป
นี่ผู้ชายผู้หญิงอะตัวเองหน้าสวยมากเลยอะแต่ดูท่าแล้วดูจากหน้าอกแล้วก็น่าจะเป็นผู้ชายนะแต่คือสวยมากเลยอะ อาชีพสายกลาง damage สูงคุมเดี่ยวสนั่นสี่ทิศแค่ศัตรูได้ยินชื่อก็พากันขนลุกไฟปราดแสงสว่างต่อสู้เดี่ยวได้ดีอ๋อดูท่าทางแล้วน่าจะความเคลื่อนไหวเร็วค่ะ นี่น่าจะเป็นสาย offense สายล้วง offense อะไรอย่างนี้ damage เยอะควบคุมได้ดีเคลื่อนไหวเร็วแต่ไม่อึดน่าจะเลือดน้อย งบ
ภูเขาง้อใบงดงามดั่งความฝัน แล้วจะค้นหานางฟ้าสวรรค์ได้หนใด
ทำไมเสียงเหมือนน้องตัวเองเลย ยิ่งฟังยิ่งนึกถึงคิดถึงน้องนะเนี่ยเม้งกา อาชีพระยะไกล damage สูงชำนาญการรักษาน่ะสาย heal และตัวนี้นะปลิด ศัตรูด้วยดาบแถมยังช่วยชีวิตคนได้ กระบี่นาลีหยกจิตใจเมตตาดูตาก็รู้แล้ว ว่าน่าจะจิตใจเมตตานะคะคือ หน้าตานี่แบบว่า น่าจะช่วยคนได้เยอะ ความอึดเยอะค่ะ damage ไม่ค่อยมี แต่ความเคลื่อนไหวนี่เร็วมาก ท่าทางน่าจะอึดแล้วก็เร็ว อึด แต่เคลื่อนไหวเร็วก็คงจะเป็นแนว heal สาย support นั่นเอง มีแต่ผู้หญิง เอาไงดีเรา
อันตัวข้าไร้ตนอันชีวิตมนุษย์โลก
เจ้าว่าข้าน่ารักไหม
จะว่าข้าน่ารักไหม เขาว่าเจ้าน่ารักนะ แต่ข้าเนี่ย เลือกไม่ถูกแล้วว่าข้าจะเป็นอะไร บูตึงเส้าหลินเมงก้าหรือว่างอไบ
อันตัวข้านี่คือเซียนที่จุติบนโลกมนุษย์โดยบังเอิญ
อ๋อ เป็นเซียน หนังจีนจะมีเซียนนะคุณผู้ชม เซียนก็คือเหมือนกับเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นั่นเอง เง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ย
ไร้ตนไร้รูปไร้ความต้องการไร้สิ่งปรารถนา
เสียงมันน้อมตัวเองไงไม่รู้ เอาไงดีอะ
เสพสุราเคล้าเสียงเพลงชีวิตนี้ไร้ตน
เลือกไม่ถูกอะ ไหนๆตอนเด็กๆอยากเป็นเส้าหลินแล้ว
ไร้รูป
เอ้าก็ไปเป็นเส้าหลินแล้วกัน
ไร้ความต้องการ ไร้สิ่งปรารถนา
เจคอบเป็นผู้ชาย เราเข้ามาในเกมแล้วค่ะ เข้ามาดูกันก่อน เขาผานเซียน
อามิตาพุทธสวรรค์เมตตาสิ่งมีชีวิต
อามิตรพุทธ เราเกิดมาตรงสะพานเลยค่ะ วิธีการ อันนี้ก็มาคือเจ๊ก็เข้ามาในเกมนี้ก็คือ เพิ่งเคยเริ่มเล่นครั้งแรก ก็อยากให้น้องๆได้มาเล่นกับเจ้ดู ท่าทางแล้วน่าจะมีแคลนมีอะไร ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ กด ดาวน์โหลดได้ตาม description ข้างล่างเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะเอารายละเอียดไว้ให้ เชิญเดินหน้าด้วยคันโยก ฮะ คันโยกเหรอ คันโยกเหรอ อ๋อ อันนี้คือคันโยก โอเค
ใช้การโจมตีแบบทั่วไป
การโจมตีแบบทั่วไป
มาโจมตี
โอ้อะ คือเจ๊เล่นในคอมพิวเตอร์นั้น คุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยถ้ามันจะแบบ โอ้ บุ๊บ บุ๊บ ตี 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 ตีเข้าไปตัวเอง โอ้ย โดน เจ๊ชอบอ่ะ คือดูจากด้านซ้ายเนี่ย สันติ มันมีคนปล้นทองด้วย ตอนนี้ดูจากข้างบนนี้นะคะ วงกลมๆที่เราจะเห็นนี่ก็คือเลเวลเนาะ VIP หรือเปล่าไม่ทราบ แต่พลังลบเจ้มีอยู่ 687 แล้วก็ค่ายสันติ ตอนนี้อะไรไม่รู้มามั่ว เอ๋ อ๋อ บอกโลก มีคนนี่สามารถพิมพ์คุยกันได้ อ๋อ นี่ค่ะคุณผู้ชมที่จะเห็นก็คือ น่าจะมีกรุ๊ป มีกิลด์ มีอะไรนะ ก็ถ้านี่หูเขาเลเวลเยอะมากเลย 36 32 49 ก็ถ้ายังไงคุณผู้ชมอยากจะชวนเจ้เล่น หรือว่าอยากจะเข้ามา เป็นทีมเดียวกันนะ เป็นสำนักเดียวกันก็สามารถแอดเข้ามาได้ค่ะ แอดแล้วก็คุยกันได้นะ ก็เอาเป็นว่าหวังว่าเนี่ยมีทีม มีค่าย นะ ก็หวังว่าน้องๆจะมาเล่นกับเจ้กัน ก็ดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นกันได้ แอดมาได้เลย ชื่อตามนี้เนาะ ไป เจ๊ว่าเจ๊ใช้จอยเล่นน่าจะดีกว่า โอ้ โอ้ยมีใครอ่ะ ใครอ่ะ
ท่าที่มองข้ามทุกสถานะ ตีร่นศัตรู พร้อม damage ศัตรูรอบๆได้
skill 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 อะไรอ่านไม่ออก โอ้โห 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 skill แรงมากเลยอ่ะ ใครบอกเศร้าหลินสันติเนี่ย ไม่เชื่อเลย68 combo จะสันติตรงไหนเนี่ย ราชสีห์ขนทองซุนเจีย อ๋อ ไป ไหนๆก็เจอแล้ว โอ้โห นี่มันมวยปั้มหรือไร ยินดีด้วยหลังพยายามมานาน พยายามอะไรอ่ะ ตามไปตี โอ้โอ้โอ้ โหเหมือนไม่ได้เล่นเกมอะคุณผู้ชม เหมือนดูหนังจีนสนุกไปอีกแบบเลยอะเป็นสามมิติอะ
นี่นึกไม่ถึงว่าอายุแค่นี้จะมีฝีมือถึงขนาดนี้
ฝีมือดีใช่ไหมล่ะ เจอไปอีกเม็ดแล้วกัน โอ้ยโอ้ยมี โอ้ยโอ้ย ที่จริงมันควรจะแบบหลบ โอ้ยหลบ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 หน่อย โอ้ยจ้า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 อ๋อ no โดนไปเลยอ่ะมึนอ่ะ เดินวนรอบๆ เอ้ยเยอะเยอะเยอะ เออ นี่เจอโมโห เจอเหวี่ยง เจอเหวี่ยง โอ้โห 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 เหมือนได้ดูหนังอะคุณผู้ชม
ทำดีเหมือนกันนั่นเนี่ย แต่น่าเสียดายที่วรยุทธ์ยังไม่ถึงขั้น งั้นให้ดูแลดาบ
มังกร
ให้ก่อนละกันจะได้เป็นหนึ่งในยุทธภพจริงเหรอ
อ้าว เอ๊ะ
ในศึกแห่งพวกสัวครั้งนี้มีผู้คนล้มตายนับไม่ถ้วน ส่วนเจียซุนก็หายตัวไปเช่นกัน จนมาถึงวันเกิดครบรอบ100 ปีของเตียซัมฮง จางซุยซานหึงสู้สู้กลับมาที่เขาบูตึงอีกครั้งไฟสงครามชิงดาบข้ามังกรจึงได้ปะทุขึ้น
เป็นเนื้อเรื่องเลยค่ะ เป็นหนังเลย ก็คือเหมือนกับว่าเรา เข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของในหนังเลยเนาะ ก็อย่างที่ดูตอนนี้เจ๊ก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้ง skill แล้วก็จะ เนี่ยไปรู้จักกับ quest
หากได้ครองดาบมังกร
ไปรู้จักกับคนลึกลับ
จะได้เป็นหนึ่งในยุทธภพจริงเหรอ
ใครได้ดาบมังกรก็จะนี่ quest คุยกับคนลึกลับ เจรับ quest ปุ๊บก็จะได้มาตะบองอรหันต์ติดตั้งอ๋อแล้วก็มีพลังเพิ่มขึ้น76โอเค quest ก็รับไปเรื่อยๆค่ะ เกม MMORPG ก็คือเหมือนกับเป็น Open World ใช่ปะ
จอมยุทธสบายดีหรือไม่
เป็นแบบว่า จอมยุทธสบายดีไหมสบายดีสิคะถ้าไม่สบายก็คงจะนอนแล้วไม่มานั่งเล่นเกมอย่างนี้หรอกอ๋อไม่ใช่ ก็คือเกม MMO ก็คือเป็นเหมือนกับ เราตะลุยด่านแล้วก็รับทำภารกิจนะคะ quest ก็คล้ายๆแบบ question หรือว่าอะไรเงี้ยมันแปลว่าภารกิจนั่นเอง เราก็ตาม quest ตามนี้ไปเลยแล้วก็พอทำ quest เสร็จเราก็จะได้ EXP เป็นประสบการณ์เป็นเงินอะไรเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ก็รับตาม quest ตามนั้นเลย โอเค
ถ้าโจมตีเขตวงกลมขนาดใหญ่
ไป
ให้ข้าลุยเอง
อ๋ออ๋ออันนี้คือเจ้ที่เจ้กดไปตรงนี้ก็คือท่าโจมตีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะอยู่ในวงกลมสีแดงๆอ๋อมึนมึน โอเค crit ที่เห็นเมื่อกี้ก็น่าจะเป็น critical นั่นเองนะที่ตีกันแบบว่า
อามิตาพุทธอาตมารอโยมอยู่ที่นี่นานแล้ว
อาตมารอโยมอยู่ที่นี่นานแล้ว รับ quest เลย โยมจะได้ไม่ต้องรออาตมานะเอ้ยอาตมาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวท่านจะได้ไม่ต้องรอข้านานโอ้ยอาตมารอโยมโยมรออาตมา อันที่เขาก็เห็นว่าก็แนวเป็นเนื้อเรื่องอะค่ะว่าสรรพสิ่งไปตามสังขารจะมีวาสนาทำนู่นทำนี่ก็ได้รับเลือกเนาะโอเคก็สำเร็จ quest ไปเรียบร้อยได้อะไรอะ ดาบมังกรหยกไม่ได้เอาแหวนมังกรหยกไปก่อน แหวนเจ้าสำนัก อ้าวแล้วทำไมได้แค่ครึ่งชั่วโมงอะ รับ quest สิ เอาไปเลยตามไปก็กด quest
ท่ามกลางอี้มีไทเก๊กกำเนิดขึ้นมาเป็นสองลัก
อ่าฮะแล้วไงต่อคะ เอาแล้วก็รับ quest ค่ะ แล้วไปไหนอะคะตามนี่ไปเลยค่ะกำลังค้นหาทาง
ทั้ง 72 กระบวนท่าของเส้าหลินต่างก็เป็นหนึ่งในปฐพีทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ก็ได้โซ่อรหันต์แล้วจ้ะ โอ้พลัง950อะจากตอนแรก700ก็ถือว่าเพิ่มเร็วมากอะ
จิตสงบท่ามกลางหุบเขา รำพันถึงผู้มีวาสนา
แล้วไงต่อ เอา รักษาบาดแผลต้องใช้ยาซันห่วงของบูตึงอ้าว ศิษย์พี่อยู่อันนี้บาดเจ็บจากการดวลยุทธบูตึงบูตึงจะให้ยาข้าได้อย่างไรอ้าว ทำไมเจ้าถึงช่วยข้าอ้าวเร็วไป อ๋อนี่อยู่กันคนละสำนักค่ะ
มามา ข้าจะชี้ทางให้เจ้าเอง
ไปไหนอะชี้ไปเอายาเหรอโอเคไป
ข้าภูมิใจที่เป็นศิษย์บูตึง
ข้าก็ภูมิใจเช่นกันที่เรียกบูตึงมานะ โอเค เปิดฟังก์ชันใหม่ค่ะเงินออนไลน์ได้เงินไปทำอะไรวะ โอเครับ quest เลยไป รับยาวิเศษอ๋อยาอยู่ตรงนี้
วิชากระบี่บูตึง ร้ายกาจสมคำร่ำลือจริงๆ เชิญ
จะไปสู้กับเขาทำไม อ๋อ เป็นเนื้อเรื่องคุณผู้ชมอย่าตกใจทำไมอยู่ๆเจ๊ก็ไปหาเรื่องเขามันเป็นเนื้อเรื่องนะ ก็คือมาถึงบูตึงแล้วยังจะมา ประลองกับจอมยุทธบูตึง อ๋อ ประลองกันไปเรื่อยๆ
ให้ข้าลุยเอง
ให้ข้าลุยเองก็เจ้าก็ต้องลุยเองอยู่แล้วล่ะอยู่คนเดียว จะให้คนอื่นลุยได้ยังไง แต่ต่อสู้ไปเลย ต่อสู้ไปคนเดียวให้ข้าลุยเอง หลบหลบ หลบก่อน ไอ้ข้าลุยเอง หลบก่อน อ้าว หลบไม่ทัน อ้าว หมดแล้ว
กล้าลอบโจมตีข้าเหรอ สำนักคงทงยังคู่ควรที่จะเป็นสำนักธรรมอีกเหรอนี่
อ้าว มีคนมารอบทำร้ายค่ะ แล้วคือยังไงอ่ะ รอบทำร้ายก็ต้องสู้ใช่ปะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่การแพ้และชนะ
สิ่งสำคัญไม่อยู่ที่การแพ้หรือการชนะค่ะ มันอยู่ที่ไหนวะ อ้าว รับ quest ต่อไปเลย ส่ง quest คือต้นๆเนี่ย คุณผู้ชมก็คือตัวละครสามารถ คือเขาจะเดินให้เราหรือว่าเราก็เดินแบบว่าจะพาไป ตาม quest ให้เรานะคะ แต่หลังๆเนี่ยเราจะต้องทำ quest เองนั่นแหละ เราก็ไปกันเรื่อยๆก่อนตอนนี้ คือ quest สังเกตง่ายๆคือประเภทที่เป็นรูป เครื่องหมายอะค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ คนที่ป่วยละ ดาบฆ่ามังกรหรือเปล่า ทราบสิครับ ตอนนี้อยู่ที่เขานั้น ข้าจะไปบอกอาจารย์เดี๋ยวนี้ ภูไร้เสียง ภูเขาไร้เสียงนะหรอเจ๊ว่า ฮะ บินได้อีก สำเร็จ quest แล้ว โอ้โห พลังลบเจ้1,200แล้วเร็วมากอะ จะสู้อีกแล้ว
อย่าคิดนะว่าจะเข้าไปได้
นี่เจ้หาเรื่องเขาหรือเปล่าเนี่ย เจ้รู้สึก quest เจ้นี่มันจะหาเรื่องคนอื่นเขาไป ทั่วเลยนะ โอ้โห นี่ quest นะคะคุณผู้ชม
ตั้งอยู่บนยอดเขาเหลาซื่อท่ามกลางป่าไผ่จึงกลายเป็นที่มาของชื่อวัดเส้าหลิน
อาตมารู้เพียงเสี้ยว เศษเสี้ยว โอ้เสี้ยวเลี้ยว อาตมารู้เพียงเศษเสี้ยว แต่อาตมาจะบอกทุกอย่าง บอกมาเลยค่ะ
กด display เช็คยุทธภพของตนเอง
ฮะ กด display เช็คยุทธภพ อ๋อ นี่คือ display ของเรานั่นเอง
วิชายุทธเพื่อเช็ควิชาจิต
วิชายุทธนี่คือวิชายุทธเพื่อเช็ควิชาจิตนั่นเอง
เลือกท่าที่สามารถฝึกฝนได้
อ๋อแล้วก็เราก็เลือกธาตุ กรงเล็บมังกร
การฝึกฝนจะเพิ่ม damage ของท่าได้
โอเคการฝึกฝนเพิ่ม damage ได้แล้วไงต่อคะ
กดฝึกฝนเพื่ออัพ
กดฝึกฝน แล้วฝึกได้อีกไหมอะ อ๋อต้องรอปลดล็อก นี่ฝึกแล้วค่ะ กดปุ๊บฝึกแล้วตรงนี้เลเวล9ปลดล็อกเลเวล11ปลดล็อก นี่คือตัวละครเจ้เองตอนนี้เจ้มีอะไรบ้าง ตะบองอรหันต์ โซ่อรหันต์โอ้โหนี่โซ่ทำไมใหญ่ขนาดนี้เนี่ยยันอรหันต์นั่นเอง นะ HP มีทั้งหมด 1,600 อันเนี้ยพิโรธก็น่าจะแบบคล้ายๆแบบพวก S เป็นพวก อันนั้นนะ ความโกรธความอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มี experience ประสบการณ์ทักษะต่างๆก็ ขุมพลังไอเนี่ยขุมพลังโอเค ไม่มีอะไรแล้วกลาง โซเชียลเนี่ยคุณผู้ชม สามารถส่งอะไร <laughs> ส่งจดหมายมาให้เจ้ได้นะถ้าใครสนใจจะอยากชวนเจ้เข้ามาอยู่อยากเล่นกับเจ้ก็อันนี้ได้นี่ตอนนี้เจ้มีแหวนเจ้าสำนักอยู่ โอเคอันนี้ยา เพิ่มฟื้นฟูพลังไป ตอนนี้ก็คือตัวเครื่องหมายเนี่ยสามารถรับ quest ได้เลยค่ะ
ตั้งอยู่บนยอดเขาเหลาซื่อท่ามกลางป่าไผ่จึงกลายเป็นที่มาของชื่อวัดเส้าหลิน
รับ quest ไปต่อสู้กับเขาอีกไปหาเรื่องกับเขาอีก เจนี่ก็ มันเป็น quest มันเป็น quest นะ
นางมารร้ายถ้าวันนี้ไม่บอกเบาะแสของเจียซุนก็อย่าคิดว่าจะออกไปจากที่นี่ได้เป็นถึงเจ้าสำนักแต่กลับรังแกสตรี
หล่อเลย
มีอย่างอายบ้างไหมเนี่ย วันนี้ข้าจะจัดการแกเอง
หล่อเลยอ่ะ หล่อเลยหลบหลบ หลบ หลบก่อนหลบก่อนดูเขาให้เขานี่ไปอยู่คนเดียวก่อน แล้วเราก็ไปอย่างหล่อๆเลยนี่ เละสมอลเล่ไปคุยกับนายหญิง
ข้าหึงสู้ๆขอรับผิดชอบคนเดียว
อ๋อนึกว่าข้าหึงก็ตกใจดิเรามาช่วยนะเราไม่ได้อะไรข้าหึงอ๋อชื่อหึงสู้ๆนั่นเองโอเคอ๋อมีหญิงจ้าโอเค ช่วยไม่ได้ใช่ไหมไม่อยากก็ช่วยได้ไม่เป็นไรหากเจ้าช่วยข้าตามหาบ่อกี้เตียวบ่อกี้ปะ มังกรหยกอะไรคุณผู้ชมหนังน่าจะมาจากมังกรหยกนะ เออ พอดูสมัยก่อนดูพอได้เล่นนี่ก็เออน่าสนุกนะเนี่ยข้าจะพาเจ้าไปพบไต้ซือคงเหวินเอาไปก็ไป เอาจะพาไปแล้วทำไมข้าเดินไปคนเดียวล่ะ
รีบกดที่ดันเจียน เพื่อสัมผัสกับยุทธภพในอีกมุมมองสิคะ
อ่ะกดดันเจียนเข้าไป
รอไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องรีบช่วยบอกกี้ด่วนเลย
ฮะ เอาไปช่วยเตียวบอกกี้ก่อนไป เตียวบอกกี้มีมังกรหยก
หยุดนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดาบมังกรหยก
ใครก็ได้ช่วยที
ยังเด็กอยู่เลยอะ
มักจะมีคนมารนหาที่ตายเสมอเสมอ
เตียวบอกกี้เด็กมากเลยอะ
โจมตีในเขตวงกลมอย่างรวดเร็ว ก็จะตีรถศัตรูในเขตเล็กได้
ไป เราต้องไปช่วยเตียวบอกกี้ ถ้าคุณผู้ชมเคยดูมังกรหยกก็จะรู้ว่ามันสนุกมาก พ่อเจ้นี่ ติดแบบหูติดอะ เรียกได้ว่าติดสุดๆมาเข้ามา เข้ามาในนี้แหละ อุ้ยอุ้ยได้ skill ใหม่ได้ skill ใหม่
เคลื่อนไหวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อม
พร้อมหลบดันการโจมตีทั้งหมด
มาเล่นเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ
โอ้โหอ้วน ข้าไม่เล่นกับเจ้าหรอกข้าหลบก่อน หลบก่อน เอ้ย หลบหลบหลบไอ้ก๊อฟหลบหลบ แล้วก็ฟาดใหม่ฟาดใหม่ ฟาดโอ้โหโอ้โหจะเหวี่ยงอะไรขนาดนั้น แล้วก็หันกลับไปตีวืดจากขออภัยนะไม่โดน ขออภัยไม่โดนนี่เป็นไงล่ะคือ
โฮโหนึกไม่ถึงว่าคงม้วนจะมียอดฝีมือแบบนี้ด้วย ไว้วันหลังข้าค่อยมาประลองกับเจ้าตามไปอีกเลย เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมันหรอก
เอาไหนเตียวบอกกี้เจ้ล่ะ ผ่านด่านแล้วค่ะโอเคด่านนี้ อามิตรพุทธ ได้เหล็กวิเศษมาอันหนึ่งสองอัน เอาเปิดไม่ได้ Dungeon เจ้หมดแล้ว ตอนนี้ได้อะไรเนี่ย ไหลกระสอบ เพิ่มพลังลบมา 1,427 แล้วค่ะ โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ที่มา ร่วมสนุกหรือว่ามาดูเจ้เล่นเกมเกมนี้กัน ถ้าใครสนใจก็คือกดดาวน์โหลดได้ที่ข้างล่างเลยตาม description เนาะ เกมนี้ชื่อว่าเกมดาบมังกรหยก 3D ค่ะ ภาพจะรู้สึกว่าเป็น3มิติ เจ้ว่า เจ้ก็ชอบเล่นนะ ถ้าใครสนใจอยากให้เจ้เล่นอีก หรือว่าอยากจะเข้ามา ตี้พร้อมกันก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดแชร์ได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้เจ้เล่นอีก วันนี้ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะ อย่าลืมไปกดโหลดกันแล้วก็มาเล่นด้วยกัน ขอตัวก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย อู้ใจเย็น ไม่ใช่เรา มีตีอุปกรณ์ด้วย อุ้ยแค่เติมเงินครั้งแรกได้ของรางวัลอุ้ยสวยจังเลย ของรางวัลเปิดรับ อุ้ยสวยกว่าเดิมอีก เปิดรับอะไรอะ รับได้ไหม พรุ่งนี้รับได้ ว้าย วันนี้รับแล้ว พรุ่งนี้ได้รับอีก โอเค ล็อกอินครบ 15 วันแจกรางวัลไม่ยั้งค่ะคุณผู้ชม มีให้ไอเทมด้วย มีกิจกรรมมันๆ อ่ะ อันนี้ก็ค่อยว่ากันตรงนี้เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย